สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้มีมีดมาเปิดขายอีกเหมือนเดิมนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะจะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง สองพันสามร้อย บาทนะคะ อ่ะชุดนี้นะคะจะเป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีเหล็ก เอส ยู พี เก้า อีกหนึ่งเล่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูตัวราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตัวนี้เป็นงานมีดเหน็บนะคะ ลูกค้าขนาดใบเก้านิ้วค่ะ งานมีดเหน็บเดินป่าด้ามฝักไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้ ขนาดใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งนิ้วอ่าหนึ่งนิ้วห้าหุ่นนะคะ ขนาดสันมีดหนาสี่มิลเรียวปลายค่ะ ด้ามมีดยาวอยู่ที่หกนิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้มีรับประกันนะคะ ลูกค้าใช้งานเสียหายคมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีตลอดการใช้งานเลยค่ะ เอ้าเล่มนี้ สงสัยช่างยังไม่ได้รับนะคะ ตัวนี้ไปพร้อมฝักราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่นะคะ อ่ะตัวนี้ก็ราคาเดียวกันค่ะลูกค้า รับประกันความคมนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วรับคมพร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปรับเพิ่มนะ ขนาดเท่ากันค่ะ ตัวนี้จะมีอยู่สามเล่ม ถ้าลูกค้าอยากได้ติดกระพี้ก็เป็นเล่มนี้นะคะ อ่าทั้งด้ามและฝักนะคะ ติดกระพี้ทั้งสอง รับประกันความคมค่ะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จะมีทั้งหมดสามเล่มนะคะ ลูกค้ารับเล่มไหนนะคะ แคปหน้าจอทักแชทหาแม่ค้าได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจมีดไทยทำหน้านาถ่อนนะคะ ลูกค้า อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย แอล วาย เก้าเก้าสอง ค่ะ อ่า ตัวนี้เป็นยอดโอนนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนมีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกค้า อ่า ตัวนี้เป็นงานมีดโบวี่ค่ะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก อ่า เอส ยู พี เก้า นะคะ ตัวนี้จะขึ้นงานเย็นนะคะ ลูกค้า ไม่ใช่งานตีขึ้นรูปนะคะ เล่มนี้ อ่ะ ตัวนี้ราคาปกติราคาเล่มละ สามพัน บาท วันนี้แม่ค้าเอามาจัดโปรเหลือเพียงราคาเล่มละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า เล่มนี้นะคะ ขนาดใบมีดยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วเจ็ดหุ่นนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุด อ่า สอง สองจุดสอง นิ้วนะคะ ขนาดสันมีดหนาอยู่ที่ ห้า มิลค่ะ ด้ามยาว ห้า นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ด้ามฝักเป็นไม้พยูง หมุดตรงนี้เป็นทองเหลืองนะคะ มีท่อ มีรูร้อยเชือกหนึ่งจุดนะคะ อ่ะตัวนี้ก็รับประกันความคมเหมือนกันค่ะ ใช้งานเสียหายคมแตกยุบพับส่งกลับซ่อมฟรีได้เลยนะคะ ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้เลยด้ามฝักเป็นไม้พยุงค่ะ ลายสวยมากลูกค้าได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคะ ราคานี้ อ่ะตัวนี้เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ตัวนี้ขนาดใบมีดจะยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะ สิบสองนิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้าความกว้างอยู่ที่สองนิ้วค่ะ ขนาดสันมีดหนาอยู่ที่เจ็ดมิลเรียวปลายนะคะ ขนาดด้ามมีดยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะ ตัวนี้ราคาปกติเล่มละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้แม่ค้าเอามาจัดโปรนะคะ เหลือเพียงราคาเล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไปพร้อม อ่า ตรงนี้เป็นที่ลอยเข็มขัดนะคะ ลูกค้าเป็นหวาย ลูกค้าสามารถเอาไปเสียบที่ลอยเข็มขัดตรงเอวได้เลยนะคะ อ่ะ ยังไม่คมเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างเอาไปลับคมเพิ่ม แต่ถ้าลูกค้ารับนี่ก็แจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างเอาไปลับคมให้ใหม่นะ อ่า มาที่งานมีดเหน็บอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามฝักไม้พยุงเหมือนกันค่ะ ลูกค้า ตัวนี้ราคาเล่มละ สองพันสามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ จัดโปรให้ค่ะ รับประกันความคมเลยค่ะ ลูกค้ารับเล่มไหนทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ